น้องโซเฟียเพลงสวัสดีค่ะ พอถูกเกียรติหัวน้ำต้องโตคำคืนน้องได้ยืนสับเลือนจนได้ลืมเอาผักแน่นอน ก็เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมาดอกตัวที่ตัวน้องพอแต่ตัวแต่ละน้อง
ฝรั่งน้อย
เดี๋ยวบางคนมองเสียงสวดที่ฟังใจแสนน้องได้ยืนทองแงแนมแผ่นเงินซ้อนที่ฟังเสือบ่ได้จำสายอ่อนหอนจำแต่ดังตั้งทางเขาว่าสัญญา ให้หงเอ๋ เสียงดัง ดังดังดังกันว่าดังมาลงหมู่บังคนวิ่งสนานเสียงดังต่ำมาลงหมู่บังคนวิ่งสนานพุ่งพยานเป็นเสียงหวานเลยอยากจะใจคือจะไปอยู่ไกลดังใจเจ็บมาไปเลยมามาไปที่ใจเรื่องบอกอย่าบอกกับเขาบอกว่าเพราะกันเธอจะบอกแค่ไหน
ลงไปเลยนะ
ตัวขา เห็นฟังไปแสนตั้งหาสองสองหนึ่งไป ตามหัวใจใส่ของไฟลอยไป ลำ แต่ลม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 ที่ป่าดังมาลำแต่ลอยลอยไปต้องใจไอ้ลืมลงแต่ยังบ่คือดวงดวงตาดง บ่สอน โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ สาวอย่าเดินโอ้ยืนมอง
สวยมากลูก
เห็นน้องสาวก็เดิน ใจสะดุดของพี่โม โอ้ถ้าควรในใจนะ เออตามันตาควรแอ ตอนแฟนของเราคนเก่าจะขอเข้ามัน ในเงาหันเข้ามันหวนให้ใจน้ำหัวไหลเอื้อไหลไหลยาวๆลงที่ของน้องเขาทำให้ของเขาของเขา น้องแม่ส่งอยากลองเสียงหัวใจอ่อนหอนที่ทองใจเย็นให้ไปอยู่ในหัวใจของอายต้นหัวในใจให้มันเศร้า น้องเจ็บจนจำบ่ลืม เออ เจ้าพี่น้องเจ้า
อ่าลูกใกล้ๆเลย เบาๆเบาๆเออ สวดสวดพี่น้องสวดสวด
น้องโซเฟียกับลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับฝากไว้กับพี่น้องอายุเพียง สิบสอง ปีนะครับต้นกล้าต้นใหม่นะครับของบอดโจสันสั่งกับค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดมีเพลงเป็นน้องเจ้าของแล้ว
มันปะ มันปะ
ที่เป็นให้ไไอดอลค่ะ
และล่าสุดนะครับบันทึกเสียงแล้วเมื่อวานนี้และวันนี้นะครับถ่ายทำเอ็ม
บอต้อง
วีเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยกับงานเพลง
อะไรให้อยู่กับน้องให้อยู่กับน้องดีเลย
ตัวแฟนมาจากไหนของแม่สูสายใยค่ะ
เออ
ฝากไว้กับพี่กำลองในเด้อวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด
ได้โชว์เมื่อได้อะไรโชว์เนี่ย
ของพี่อุ๋งอิงกับพี่จินตลา
เออไป
แม่
เอาไปถ่ายรูปกันไหมเดี๋ยว
นะครับกับเพลง
คุณหลายๆนะครับ
เพลงอย่างก่อน
สร้างผสมน้องหัก
ฝรั่งหน่อยนะครับ
สั่งประสงค์นะ
ค่ะ
เขามาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไลค์นะ
ครับส่งน้องโซเฟียวันที่
ยี่สิบสาม
ครับพี่น้องเด้อ
ยี่สิบสาม กับงานเพลงนี้ตอนนี้กี่ล้านวิวแล้ว
ฝรั่งหน่อยครับน้องโซเฟียเพชรบันแพงนะครับ
เก้าแสนค่ะเอ้ย
ฝากติดตามทาง
เก้าล้านเก้า
เก้าล้าน
อ่า
ล้านกว่ากับงานเพลงนี้ครับพี่น้องขอฟังกันหน่อยหนึ่งทาง TikTok นะครับที่กำลังติดตามอยู่ขณะนี้กับงานเพลงนี้ครับ
สามล้านมุน่า
ตัวแฟนมาจากไหน จึงลอยมาได้ทุกวัน
สุดยอด ไม่ไม่
ในยามเรานั้นทางกัน อายบอกคนทางจากไหน เอางานบางหน้าแม่นมองเรายังต้อง
โอ้เสียงไหม
ใจ
เนาะกำลังสุดยอดเลยวะโซเฟีย
ถ้าบ่รู้ตนแฟนอาย
โอ้ดังแล้วดังแล้วมือ
ก็ยานน้องอายแน่เด้อ
เก้าล้านกว่าวิวนะครับกับงานเพลงนี้ทาง
สุดยอดสุดยอด
TikTok นะครับและวันที่ ยี่สิบสาม เป็นมือปอยเนาะนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากไว้กับศิลปินสาวน้อยตัวน้อยอายุ สิบสอง ปีเท่านั้นครับส่งมอบความสุข